สวัสดีค่ะ รายงานจากสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี้คือแปลงเบอร์สิบนะคะ หน้ากว้างประมาณหกสิบค่ะ นั่นคือหน้ากว้างนะคะ นั่นคือธงเหลืองของแปลงนะคะ จนมาถึงแปลงนี้ค่ะธงนี้ ธงสีส้มนี้ค่ะ ลึกนะคะประมาณหกสิบเมตรค่ะ เนื้อที่ของแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวาค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นที่ดินถมแล้วนะคะ อัดแน่นเลยค่ะ นี่นะคะ จะสูงกว่าถนนอยู่ประมาณห้าเซนค่ะที่ดินของแปลงนี้นะคะ และที่สำคัญคือที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับ สถานพยาบาลนวดแผนไทยนะคะ ซึ่งบริษัทกาโน่นะคะได้มาจับจองแปลงเบอร์สิบเอ็ดไว้ค่ะเพื่อที่จะสร้างสถานพยาบาลนะคะ ตอนนี้เขาขอรองบประมาณเพื่อที่จะสร้างนะคะ แปลงเบอร์นี้นะคะมีความพิเศษคือ ใกล้กับสถานพยาบาลที่จะสร้างนะคะนวดแผนไทยแล้วก็ ด้านหลังนะคะด้านหลังแปลงหลังกำแพงนั้นนะคะ จะเป็นพื้นที่สาธารณะค่ะเป็นถนนคลองลำต้อยติ่งค่ะ ถนนคลองลำต้อยติ่งนะคะซึ่งอนาคตแปลงตรงนี้นะคะสามารถ มีถนนด้านหลังแปลงแล้วก็ด้านหน้าแปลงได้ค่ะ แปลงตรงนี้นะคะสามารถทำธุรกิจได้ค่ะ เช่น อาจจะทำเกี่ยวกับที่รับฝากรถก็ได้ค่ะเพื่อ support กับนวดแผนไทยนะคะของโรงพยาบาล หรือจะทำธุรกิจ เกี่ยวกับที่จอดรถนะคะทำบริษัทได้ สวยมากนะคะ อันนี้คือกำแพงที่ด้านหลังนั้นก็จะเป็น ถนนคลองลำต้อยติ่งนะคะ จากถนนตรงนั้นนะคะด้านหลังแปลงตรงนั้นไปจนถึง ถนน พื้นที่ขนส่งสีได้อีกนะคะ ไปทางหลวงแพ่งได้อีกค่ะห่างจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพียงสิบสองกิโลค่ะ และสิ่งที่เรามองเห็นสีส้มนั้นนะคะหลังคานะคะ ตรงนั้นคือโรงเรียนบดินทร์เดชาค่ะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ และจาก ตรงสามแยกที่เรามองเห็นนั่นนะคะ เสาไฟฟ้าตรงนั้นจะไปถนนสุวินทวงศ์ค่ะ เก้าสิบหก นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งค่ะ ถนนหน้าแปลงนี้นะคะ ก็จะกว้างประมาณ สิบ เมตรค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ พร้อมค่ะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบบ้านที่ แนวแบบ เงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายนะคะ วิวสนามกอล์ฟนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ แปลงนี้จะมีเนื้อที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า ตารางวา จะวางดาวที่ หนึ่งแสน บาทนะคะ ซึ่ง เราขายนะคะ หมดเขตวันที่ สิบ นี้ตารางวาละ หมื่นสองพัน โปรโมชั่นนะคะ หลังโปรโมชั่นเป็นวันที่ สิบเอ็ด นี้จะตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ สำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะสำหรับ นายทุนนะคะที่ต้องการซื้อที่ไว้เก็งกำไรนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินทำเลอนาคตจริงๆค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะสำหรับสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ แปลงนี้มีความพิเศษค่ะ ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ สวัสดีค่ะ